<laughs> สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะบอกบอกว่า ช่องนี้แล้วก็เพจนี้แล้วก็เว็บนี้เกรียนนะฮะคือเกรียนสดๆร้อนๆนะครับ เกรียนผมเมื่อไม่กี่นาทีนี้เองนะครับผม ก็ผมได้ทำการไปซื้อบัตรการิน่ามานะครับผมไม่ใช่บัตรการิน่าผิด <laughs> บัตรทูมันนี่ห้าร้อยนะครับ เพื่อมาซื้อรหัสเกมคือกูไม่มีรหัสเกมนะครับผม คือผมตอนแรกอ่ะ มันมีคนแบบ พูดง่ายๆคือเขามาถามซื้อผมก็เลยขายว่าแบบเขาก็ไม่ได้ไม่ว่ากูโดนแฮกรหัสนะครับผมแบบเขามาถามซื้อผมบอกว่าไม่ขายไงเขาก็แบบเออแฮกแฮกเขาแฮกไปเขาไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหนแต่ช่องนี้นะครับ บอกเลยว่าเกรียนนี่ครับผม แล้วก็เพจนี้ เดี๋ยวให้มันดูก่อนเดี๋ยวช้าเพจนี้ก็เกรียนนะครับผมเกรียนไงอ้าวแล้วทำไมเกรียนทำไมสินค้าบอกว่าหมดแหละเดี๋ยวนะ นี่นะครับผมของผมนะครับแบร์ ซี ทู นะครับผมคือผมเติมเข้าห้าร้อยนะครับผมนะห้าร้อยยังไง ผมโกหกหรือเปล่า ผมไม่ได้โกหกครับ ผมซื้อบัตรมาจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเข้า True Wallet นะครับผมคือผมไม่มีตังค์ละผมพูดแค่นี้เลย นี่นะครับผมนะ เดี๋ยวนี่นะครับผมอ่ะดูได้เลยเชฟอ่านพร้อมกัน ระบบช้าจัง รหัสบัตรนี้ได้ถูกใช้งานไปแล้ว กรุณาตรวจสอบรหัสให้ถูกต้องก่อนทำรายการใหม่อีกครั้งนะครับผม เกรียนนะครับผม แล้วก็เรามาดู เพจนี้กันบ้างครับ เพจนี้ก็เกรียนนะครับผม คือโกงนะครับผม โคตรโกงมันก็ คือผมก็เข้าใจคนที่โดนโกงนะครับ ก็คือแบบว่า นี่นะครับเขาเมื่อวานนี้เขาโพสต์หานะครับผมมา นี่เห็นไหมครับ มันก็มีคนบอกว่า แอดทำไมผมเติมตังค์ไม่เข้าอ่ะ อ่า ผมก็เหมือนกันครับ คือถ้าเติมตังค์ไม่เข้า บัตรไม่น่าจะได้ใช้นะ แต่ก็คือไอ้ตัวเจ้าของเนี่ย มันอยู่แล้วมันใช้บัตรเรา แต่มันไม่โอนนี่มาให้ก็คือ ไม่มีรหัสจริงฮะ แต่ไม่รู้ว่าไปเอารูปภาพใครมานะ คือไม่ตอบไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ดูดูดูเดี๋ยวผมเอาดูให้ นี่นี่ครับผม ก็คือไม่ตอบนี่ครับผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ผมต้องขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แชร์ลงกลุ่ม Free Fire นะครับผม ให้รู้ว่าเพจนี้ช่องนี้นะครับ อย่ามาซื้อนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมไปดูว่าช่องไหนเกรียนนั่ง ช่องไหน ช่องไหนยังไงวะ ช่องไหนเพจไหนโกงก็สามารถบอกได้นะครับผม หรือสามารถอุดหนุนมาได้นะครับผม เดี๋ยวก็สามารถโดเนทมาได้นะครับ เพื่อให้เป็นการทดลองนะครับผม ไม่มีตังค์ครับ จะไปทดลองสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ก็เสียใจนะครับผมสำหรับเงินห้าร้อยกว่าแบบที่เราจะหามาได้นะครับผม ทุกคนเข้าใจไหม คือเราก็แบบผมก็อายุประมาณสิบแปดจะสิบเก้าแล้วจะย่างสิบเก้าแล้วก็คือไม่ส่วนมากก็เรื่องไอ้แบบค่าค่าไปโรงเรียนค่าเทอมอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาจะจ่ายให้นะครับผม แต่ค่าเป็นค่ากินขนมค่าเติมเกมคือผมเป็นคนหาเองนะครับ ก็คือมันก็ถ้าตังค์ที่เราหาเองอ่ะคือมันใช้ไม่สนุกหรอกนะ บอกเลยคือมันจะแบบไม่พยายามเอาออกมาใช้แต่ถ้าเป็นตังค์พ่อแม่หรือตังค์คนอื่นอะเฮ้ยเราใช้โอเคแบบคือเราใช้แบบว่ายังไงอ่ะคือมันไม่เท่าไหร่นะครับผมก็คือแต่ถ้าเป็นตังค์เราเราจะรู้ว่าเราหามาลำบากนะครับผมนะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพวกที่คดโกงเกรียนคนอื่นนะครับ ก็เห็นใจเขาด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมช่องนี้นะครับผมไป dislike มันซะไปกดให้ช่องมันปิดถาวรสแปมเฟซมันแบบ <laughs> ทางอะไรก็ได้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะก็ผมก็ต้องเล่นรหัสใหม่นะครับ ก็คือไม่มีรหัสเล่นละรหัสก็โดนแฮ็กนะครับผมนะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณสองร้อยนะครับผมใครที่มีรหัสพอแบบว่าโอเคพอปั้นต่อได้นะครับผมคือรหัสที่ผมโดนแฮ็กไปคือ คิว ดี เอส สามจุดสี่ นะครับผมเวลเวลสี่สิบเอ็ดผมก็ตั้งใจเล่นเลยนะแบบโอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็เศร้าใจครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม